ป้าสีหม้อดำนะครับ ตึก100 ปีนะนี่อีก3 ปีครบ100แล้วนะครับเป็นป้าสีบอกสร้างตั้งแต่1926
ร้านป้าสีหม้อดำ
ป้าสี หม้อดำด้วย
เอ๊ะหม้อดำอยู่นี่
โอ้ข้าวเปียกร้านป้าสีหม้อดำ
หม้อไม่ดำแล้วไม่ใช่ร้านป้าสีนะ
คนไหนป้าสีครับ
คนนี้จ้ะคนนี้แหละป้าสี
วันนี้เลย อ๋อป้าสีหม้อดำ
รู้ไหม
<laughs> รู้ไหมรู้ไหม
เฟซคุณตายคุณมารู้
นี่นะโอ้หม้อดำจริงด้วยหม้อดำไฟลุกอ่ะ
หม้อไม่ดำแล้วไม่ใช่
แล้วไฟต้องลุกอย่างนี้ตลอดการขายเลยไหม
ใช่
โอ้ ถ้าไฟไม่ลุกคือปิดร้านบอ
ปิด
กราบสวัสดีครับทุกท่านครับ ppfoodstory ครับมาที่หลวงพระบางร้านนี้ร้านหนึ่งที่ไม่ควรพลาดอย่างยิ่งนะครับร้านที่ขายยามเย็นเป็นต้นไปนะครับร้านป้าสีหม้อดำนะครับฟังไม่ผิดเลยนะครับร้านป้าสีหม้อดำนะครับถ้าหม้อไม่ดำวันนั้นไม่ขายที่นี่ก็คือนะครับตรงวัดหัวเชียงนะครับหรือว่าแถวแถวหัวเชียงนะครับตรงข้ามผมนั้นเป็นวัดนะครับและตรงนี้ก็เป็นร้านป้าสีหม้อดำเราไปดูกันนะครับว่าหม้อเขาดำแบบไหนขายอะไรนะครับ แล้วไฟต้องลุกอย่างนี้ตลอดการขายเลยไหม
ใช่
ถ้าไฟไม่ลุกคือปิดร้านบอ
ปิด
ป้าสีหม้อดำนะครับที่หลวงพระบางนะครับ มาดูป้าสีตักดีกว่า อันนี้ใส่อะไรบ้างครับ
เนื้อหมูนะครับเนื้อไก่
เนื้อหมูเนื้อไก่ป้าสี
เนื้อหมูเนื้อหมู
เนื้อหมูนะฮะ
ล้าง
ไฟท่วมหม้อนะ โอ้อันนี้เลือดหมูเลือดไก่ เลือดหมูเลือดหมูนะทุกคน โอ้ยชิ้นใหญ่จังเลยนะครับ นี่นะเป็นเส้นข้าวเปียกใช่ไหมฮะ เส้นข้าวเปียก ขายจานเท่าไหร่
25,000
25,000เองเหรอถูกมากเลยนะไม่ถึง50 บาท
ใส่ผักเพิ่มเลยเป็นบอลใส่ผักเพิ่มเลย
โอ้ลูกค้าที่นี่ก็เยอะมากมีทั้งโต๊ะนอกโต๊ะในเลยนะครับ
ใส่ทุกอย่าง
ต้องไฟลุกขนาดนี้นะครับร้านนี้ ต้องไฟลุกเลยบอ ขายกี่โมงครับแม่ค้า
4 โมงเย็นจ้ะ
ขาย4 โมงเย็นเหรอเช้าไม่ขายเหรอ
ใช่
4 โมงเย็นถึงตอนไหน
2 ทุ่ม
4 โมงเย็นถึง2 ทุ่มนะ ร้านข้าวเปียกชื่อร้านอะไรเอ่ย
ร้านข้าวเกรียบป้าสีหม้อด
ป้าสีหม้อดำ
ร้านป้าสีหม้อด
ป้าสี หม้อดำด้วย
ำนี่หม้อดำอยู่นี่
โอ้ข้าวเปียกร้านป้าสีหม้อดำ
หม้อไม่ดำแล้วไม่ใช่ร้านป้าสีนะ
คนไหนป้าสีครับ
คนนี้จ้ะคนนี้แหละป้าสี
คนนี้เลย อ๋อป้าสีหม้อดำ
รู้ไหม
<laughs> รู้ไหมรู้ไหม
แม่คุณตายคุณพารู้
นี่นะโอ้หม้อดำจริงด้วยหม้อดำไฟลุกอ่ะ
หม้อไม่ดำแล้วไม่ใช่
แล้วไฟต้องลุกอย่างนี้ตลอดการขายเลยไหม
ใช่
โอ้ ถ้าไฟไม่ลุกคือปิดร้านบอ
ปิด
นะ
แต่ก็เราไม่ปิดร้าน
นี่ คนนี้อยู่หน้าเตาหน้าหม้อคนเดียวใช่ไหม ฮอนบอ
ไก่อย่างเดียวเหรอครับ
ร้อนจังเลย
ฮอนจังเลย นะนี่โหเรียกว่าเตรียมฟืนกันมา ต้องให้ไฟลุกขนาดนี้นะครับป้าสีหม้อดำนะครับที่หลวงพระบางนะครับ มาดูป้าสีตักดีกว่า อันนี้ใส่อะไรบ้างครับ
เนื้อหมูนึกว่าเนื้อไก่
ใส่ผัก ใส่เส้น
เนื้อหมูเนื้อไก่ป้าสี
เนื้อหมูเนื้อหมู
เนื้อหมูนะฮะ
นะ เอาซีนด้วยเหรอ ใส่ผักซ่องใส่ผักซ่อง มันบ่มีน้อ้ยบ่มีใหญ่ไส้เดียวนะ
โอ นี่ ชามเบอเริ่มเลย
ไส้เดียวเลย
ไซส์เดียวเลยนะ
ลองเส้นไหมโป๊ะ ตรงบนทางหน้าจ้ะ ตรงบนทางใต้โอ้โหตรงบนทางหน้าถือว่าถ้ามันเจ้าเรานำกินเดียว เปียกสามนำสาม แส้นกับ5,000เหรอ เปียก กับแก้วแล้วเข้ามาหน่อยหน่อยเลยโบย ตกแป้งแล้วก็ที่ เอาไหม
มีขาย
นะ เอาซีนด้วยเหรอ ใส่ผักซ่องใส่ผักซ่อง มันบ่มีน้อยบ่มีใหญ่ไส้เดียวนะ
โอ้นี่ ชามเบอเริ่มเลย
ไส้เดียวเลย
ไซส์เดียวเลยนะ
ลองเส้นไว้โป๊ะ ตรงบนทางหน้าเธอ ต้องมันได้โหต้องมันทางหน้าถูกว่าถ้าเราเจ้าเรานั่งกินอยู่ เปียกสามน้ำสาม แสนกับ5,000อ่ะ โอเคก็ กับแก้วแล้วเข้ามาหน่อยหน่อยเลยโดย ตกแป้งแล้วก็ที่ เอาไหม
ต้องสบายดีเป็นทางการ อีกอย่างคือทำไมต้องเป็นป้าสีหมอดำ <laughs> ไม่ป้าสีหม้อดำครับ
ภาษีว่าดาวอ๋อ กาแขกคนไทยถ้าจะเอา มาทานแล้วถ้าจะเรียก
จะเรียก
ภาษีหม้อดำ
หม้อดำตามหม้อเลยบอ
จ้า
วันไหนหม้อบอดำบอขายบอ
แอน
แมนนะ เราขายเฉพาะวันหม้อดำใช่ไหม
แล้ว ขายแต่หม้อดำ
ทำไมขายดีขนาดนี้อ่ะ ทำไมไม่ขายกลางวันขายกลางคืน
ขายก็
กลางคืนบอฮ้อนเนาะ
ช่วงเย็น ไม่ร้อน
ไม่ร้อน
แล้วก็
อ่ะส่วนใหญ่ข้าวเปียกนี่เขาจะขายกันตอน
เรา ตอนเช้าเราต้องเกียมนะแต่ไม่เกียมไม่ทำ
อ๋อ โดยปกติข้าวเปียกเขาจะขายตอนเช้ากันเนาะ
แม่
แต่ร้านนี้
แต่ร้านนี้ขายตอนเย็น
ขายตอนเย็นนะครับ โอ้ขายเยอะมากๆอันนี้เป็น
เอาไหมข้าวเปียก
หมู
เอาไหม
นะครับ
เอาไหม
อันนี้เป็นอะไรครับป้าศรี
อันนี้กระเทียมเจียว
โอ้กระเทียมเจียวนี่เขาหนาๆเลยเนาะ
เจียวเองเด้อ
อ๋อเจียวเองด้วย อันนี้ก็รู้กันต้นหอมผักชีโอ้ลูกค้านี่เยอะวันไหนมากสุดครับเนี่ย
เยอะท้ายทิศนะ
ศุกร์เสาร์อาทิตย์บอ
ศุกร์เสาร์อาทิตย์จ้า
ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะป้าศรีมีวันหยุดไหม
ไม่มี
ไม่มีนะป้าศรีไม่ไปเที่ยวไหนเลยนะนั่งอยู่ตรงนี้บริการลูกค้านะครับ โต๊ะเขาก็จะมีด้านในเป็นโต๊ะยาวนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นโต๊ะยาวอีกหน่อยหนึ่งสั้นมาอีกหน่อยหนึ่งแล้วด้านนอกเขาก็จะมีนะเป็นโต๊ะกลมนะครับทุกคนนะเหมือนโต๊ะจีนเลยเนาะบ้านนี้บ้านหลังเก่าแน่ๆเลยสมัยไหนครับเนี่ย
สร้าง19226
1926 26ตอนนี้ 2023
26จ้า อี ก3 ปีกัน100ละ
อีก3 ปี100ตึกนี้นะ โอ้
ตึกนี้
ตึก100 ปี
อีก3 ปี100 ปีแล้ว
อีก 3 ปี100 ปีแล้ว
จ้า
โอ้ป้าศรีเกิดยัง
ยังไม่เกิด
<laughs> ป้าศรียังไม่เกิดนะแต่ป้าศรีจะอยู่ให้เท่าอายุตึกนี้เลยนะ
<laughs> สาธุโส
สาธุเลยนะครับก็มาเจอกันได้นะครับที่หลวงพระบางนะครับตรงข้างวัดหัวเชียงเนาะ
มาก จ้า
มาเจอกันได้ราคาไม่แพงนะอยู่ที่ 25,000 กีบเนาะ ไม่ถึง50 บาทเนาะ เป็นเงินไทยพอถึงเนาะ
ใช่ใช่ ไม่ถึง
แล้วให้ชามเมื่อกี้เห็นอยู่นะครับ
จะได้
แล้วขายขนาดเดียวนะแล้วก็เบิ่มๆกันเลยนะครับแล้วน้ำ ขนมเปียกเขาเนี่ยนะเอ้ยไม่ใช่ขนมเปียกดิข้าวเปียก
ข้าวเปียก ข้าวเปียกเส้น
ข้าวเปียกน้ำใสได้บ่พอเห็นน้ำใส
จ้า
ข้าวเปียกเส้นนะ
น้ำซุปกระดูกหมูเนื้อหมู
น้ำต้มกระดูกหมูด้วย
จ้า
แล้วแถมใส่หมู อะไรหมูเส้นใช่ไหม
ใช่ อ่ะเอาไปให้แค่กินอีกถ้วยหนึ่ง จากท่งสร้าง สี่ท่งบน
นี่ขอดูขอดูขอดู
เนี่ยตามเลย
โอ้ 25,000 กีบ
เอามาเพียง
สุดท้ายท้ายสุดนี้นะครับทุกท่านนะครับไม่เจ็บไม่จนนะครับผมร่ำรวยเงินทองทุกท่านเลยนะครับ ร้านป้าสีหม้อดำหลวงพระบางฝากไว้อีกสักร้านนะขายยามเย็นเป็นต้นไปนะครับผมทุกท่านนะครับคลิปหน้านะครับมีร้านดีๆแบบนี้ที่ไหนอีกนะครับผม ppfoodstory นะจะนำมาฝากทุกท่านอย่างสม่ำเสมอแน่นอนเลยคลิปนี้กราบอนุญาตลาไปก่อนนะครับผมทุกท่านนอนหลับฝันดีตื่นมามีตังค์ใช้ทุกท่านเลยนะครับป้าสีขอบใจหลายๆเด้อ
เจ้าเจ้าเอาขอบใจโชคดีเด้อ
รวยๆเฮงๆเด้อ
จ้า คุณก็เซ็นกันเด้อ โอ้เส้นเลย กูหากินนี่ กินอ่ะ